ผมจะแนะนำเพื่อนๆครับเกี่ยวกับการทำเก้าอี้ที่ผมนั่งอยู่ครับเป็นเก้าอี้ทำจากยางรถยนต์กับไม้กระดานเก่าๆครับอุปกรณ์ที่ให้การทำเก้าอี้ครับจะต้องมีก็คือยางรถยนต์ครับจะเป็นเบอร์ไหนยี่ห้อไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะขีดคร่าวๆก่อนครับ เวลานั่งครับจะนุ่มครับ แล้วความคันว่าแข็งแรงมากครับ นะ ครับ สวัสดีครับผมมิสเตอร์บ๊อบครับวันนี้ครับผมจะแนะนำเพื่อนๆครับเกี่ยวกับการทำเก้าอี้ที่ผมนั่งอยู่ครับเป็นเก้าอี้ทำจากยางรถยนต์กับไม้กระดานเก่าๆครับซึ่งบางคนถามว่าแปลกเหรอไม่ได้แปลกครับแต่วันนี้ผมแนะนำแบบทำง่ายสุดครับ อย่างบางคลิปเขาแนะนำก็คือเป็นการกรีดยางรถยนต์ครับแล้วก็มาร้อยมาสานแล้วก็เจาะแล้วก็ยิงสกรูซึ่งมันทำหลายขั้นตอนค่อนข้างว่ามันละเอียดและต้องใช้ฝีมือค่อนข้างครับอันตรายครับเพราะเนื่องจากว่ามันอยู่กับของมีคมแล้วก็จะมีในส่วนของเครื่องมือที่มันค่อนข้างอันตรายแต่วันนี้ผมแนะนำแบบง่ายสุดครับอย่างเก้าอี้ที่ผมนั่งอยู่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะยืนให้ดูครับนี่ฮะ นี่ฮะ ง่ายสุดครับก็คือเป็นเก้าอี้ที่ทนทานแล้วความคันว่าทำง่ายสุดผู้หญิงสามารถทำได้เด็กสามารถทำได้ครับโดยอุปกรณ์ที่ทำไม่มีอะไรยุ่งยากครับเดี๋ยวไปดูครับว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างแต่ก่อนไปดูอุปกรณ์หรือวิธีการทำมาดูแบบกันครับว่าแบบเป็นไงครับ เนี่ยนะครับก็เป็นเก้าอี้ที่หน้าตาแบบง่ายๆครับเห็นไหมยางรถยนต์2วงนะครับ แล้วก็กระดาน3แผ่นแปะแค่นั้นครับถือว่าเป็นเก้าอี้ที่ทำง่ายครับและความสำคัญว่าเหมาะกับการอยู่บริเวณท่ามกลางนะฮะ ทุ่งนาหรือบริเวณในส่วนที่มันเป็น พื้นที่โล่งนะครับนี่ครับมาดูอุปกรณ์ที่ให้การทำเก้าอี้ครับจะต้องมีก็คือยางรถยนต์ครับจะเป็นเบอร์ไหนยี่ห้อไหนก็ได้นะครับแต่ข้อสำคัญว่าต้องมีด้วยกัน2วงครับจากนั้นครับก็จะต้องมีในส่วนของนี่ฮะไม้กระดานครับเป็นไม้กระดานแบบเก่าๆครับซึ่งผมก็ได้มาจากการเก็บมาในช่วงที่น้ำท่วมมาครับก็ได้มาประมาณ3แผ่นครับจากนั้นครับก็จะต้องมีในส่วนของใบตัดครับ หรือไฟเบอร์ครับเป็นใบแบบ4นิ้วครับใช้สำหรับในการตัดไม้นะครับใบนี้อยู่ที่ราคาประมาณ100กว่าบาทครับประมาณ145ครับ แล้วก็จะต้องมีการยึดครับตัวยึดครับผมใช้เป็นลักษณะคือเนี่ยฮะ เป็นสกรูยึดหลังคาครับแบบเจาะไม้นะครับย้ำครับแบบเจาะไม้นะครับไอ้แบบเจาะเหล็กอย่างเงี้ยฮะ อย่างเงี้ยฮะ ใช้ไม่ได้นะครับซึ่งแบบเจาะเหล็กมันจะเป็นแบบหัวสว่านครับ หรือเขาเรียกว่าหัวแบนครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบบเจาะไม้นะครับหัวเขาจะแหลมครับฮะ เหมือนกับสกรูทั่วไปครับ จากนั้นครับก็จะต้องมีตัวยิงครับก็คือจะต้องเป็นสว่านครับเพื่อใช้ในการยิงสกรูเข้าไปในบริเวณของที่เราจะยึดนะครับอ่ะอย่างไงเมื่อเรารู้อุปกรณ์ว่ามีอะไรบ้างเรามาเริ่มทำทีละขั้นตอนดีกว่าครับ ก่อนอื่นครับเอาไม้ออกไปก่อนครับ จากนั้นครับเอายางรถยนต์วางซ้อนกันครับ ซึ่งยางที่วางจะต้องเป็นไซส์เดียวกันนะครับเพื่อจะได้พอดีนะครับ เนี่ยก็ดูระหว่างกึ่งกลางของยางครับว่าพอดีไหมครับ จากนั้นครับก็ทำการยิงสกรูครับ ก็ยิงสกรูเข้าไปที่บริเวณสกรูครับบางคนถามว่ากี่นิ้วนะครับ ทางที่ดีครับใช้อยู่ประมาณสัก2นิ้วครับอันนี้ผมใช้มาประมาณ3นิ้วครับแล้วข้อสำคัญว่ามันมีข้อเสียคือ ผมไปซื้อสกรูมามันไม่มีแบบสกรูยาวจนถึงนี่นะครับมันก็เป็นสกรูที่ประเภทตรงนี้มันจะเป็นช่องว่างครับก็ไม่เป็นไรครับถือว่าใช้ได้ครับ เริ่มยิงครับ4มุมนะครับ ยิงที่มุมนี้ก่อนครับ ครับ จากนั้นครับก็อีกมุมนึงครับ ทำการปูกระดานนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะต้องวัดกันครับว่ามันสามารถวางได้กี่แผ่นครับ เนี่ยนะครับก็สามารถวางได้4แผ่นนะครับเดี๋ยวผมจะยึดสกรูทีละแผ่นครับโดยการวางนะครับผมก็จะเว้นช่องว่างระหว่างแผ่นอยู่ที่ประมาณ1นิ้วนะครับนะฮะ อยู่ที่1นิ้วครับ อ่ะ เรามายิงสกรูดีกว่าครับ ซึ่งในการยิงสกรูนะครับผมจะถอดในส่วนของนี่ฮะ แหวนรองหรือหมวกแหวนนะครับออกไปเลยครับ เนี่ยครับเสร็จแล้วครับ จากนั้นครับก็มาสู่ขั้นตอนการตัดนะครับในการตัดครับเราจะต้องทำการ ขีดนะครับให้เป็นรอยนะครับก็คือจะต้องขีดบริเวณที่เราจะตัดนะครับให้พอดีกับในส่วนของยางรถยนต์นะครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะขีดคร่าวๆก่อนครับ ต่อมาครับก็ตัดตามรอยครับ เสร็จแล้วนะครับรูปร่างหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับก็เสร็จแล้วครับกับเก้าอี้ที่ผมแนะนำเพื่อนๆทำในคลิปนี้ครับถือว่าเป็นเก้าอี้ที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายโดยการกลิ้งครับแถมเวลานั่งครับจะนุ่มครับ แล้วความคันว่าแข็งแรงมากครับ นะ ครับ นี่ครับก็อยากให้เพื่อนๆครับไปทดลองทำตามนะครับถือว่าทำไม่ได้ยากครับและข้อสำคัญว่าผู้หญิงเด็กคนแก่สามารถทำได้ครับก็สำหรับเพื่อนๆครับที่เปิดมาดูคลิปนี้ครับบางครั้งคอนเทนต์ที่ผมช่วงกลางคลิปครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของคลิปที่หายไปครับก็คือผมถ่ายอยู่แล้วอยู่ไฟล์ของคลิปครับที่ถ่ายเสร็จหายไปครับก็เลยทำการหาไม้กระดานครับมาทำให้ใหม่ก็คือจะเป็นแบบของตัวนู้นครับซึ่งไม้กระดานจะคนละแบบกันนะครับ ก็พยายามไปหากระดานมาเพื่อจะมาทำให้ทุกขั้นตอนของการทำโต๊ะตัวนี้จบครับก็สำหรับเพื่อนๆใครที่เปิดมาดูคลิปนี้ครับยังไงอย่าลืมครับไปทดลองทำตามครับก็สำหรับเพื่อนที่เพิ่งเปิดมาดูคลิปนี้ครับแล้วยังไม่ได้กดติดตามกับทางช่องสตูดิโอเพียงไงฝากครับกดติดตามครับ ซึ่งคอนเทนต์เราครับก็จะมีความหลากหลายครับอย่างผมมิสเตอร์บ๊อบก็จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการ DIY แล้วก็พาไปตามที่ต่างๆครับส่วนเกษตรกรดีครับก็จะเน้นในเรื่องของการเกษตรครับซึ่งบางครั้งกิจกรรมที่เราพาไปอาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างหรืออาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคอนเทนต์ที่เราทำในช่องเลยยังไงก็ช่วยกันติดตามนะครับก็ยังไงอยากให้กำลังใจผมมิสเตอร์บ๊อบในการคิดคอนเทนต์งาน DIY ครับให้กำลังใจคลิปนี้ด้วยการกดไลค์ครับ แล้วกดแชร์มาต่อครับสำหรับวันนี้ครับผมมิสเตอร์บ๊อบขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ